สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ช่วยด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวที่ผมจะเล่านี้ เกิดขึ้นกับคุณพ่อของผมโดยตรง แล้วคุณพ่อมาเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่ง แต่ในช่วงที่เกิดเหตุนั้น ผมก็อยู่ที่บ้านด้วย สืบเนื่องมาจากคุณพ่อของผม เป็นชาวบ้าน ที่อยู่ในหมู่บ้านตามแถบชนบททั่วๆไปนี่แหละครับ อาชีพของคุณพ่อก็คือรับจ้างทั่วๆไป และช่วงไหนที่มีเวลาว่าง พ่อก็จะออกไปหาหอยหาปลาตามลำคลองแม่น้ำที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ หมู่บ้านที่ผมอยู่จะมีลำคลองที่ไหลผ่านหมู่บ้าน จะมีชาวบ้านในละแวกนั้นออกไปหาหอยหาปลาตามลำคลองตรงนั้นแหละครับ จุดประสงค์หลักๆที่ชาวบ้านออกไปหากัน ไม่ได้เอาไว้ขายดอกครับ แต่หาเอาไว้ทำกินกันในบ้านนี่แหละ คือที่นี่กับข้าวก็ไม่ค่อยจะซื้อกันหรอกครับ ทรัพยากรที่มีในหมู่บ้านนี่แหละ หาอะไรได้ก็มาทำกินกัน และเหตุการณ์ในวันนั้น พ่อว่างเว้นจากงานรับจ้างทั่วๆไป พ่อก็เลยกะว่า จะออกไปวางอวนปลาแถวๆลำคลองตรงนั้น คือพ่อจะมีเรือพายเล็กๆ วันนั้นพ่อก็ออกไปสักเวลาประมาณเย็นๆ กะว่าจะหามาได้ ก็จะทำกินกันในตอนค่ำนี้เลย พ่อก็พายเรือออกไปคนเดียว พร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆ เรือก็จอดเทียบท่าเอาไว้ที่ประจำเลยครับ ก็จะเห็นชาวบ้านคนอื่นๆเขาออกมาพายเรือหาปลาอยู่แถวนั้นเหมือนกัน แต่ว่าพ่อ พายเรือห่างออกไปจากชาวบ้านคนอื่นๆหน่อย เพราะว่าถ้าไปหาในที่ที่เดียวกัน มันก็ไม่ค่อยจะมีหรอกครับ พ่อก็เลยพายเรือห่างออกจากตรงนั้นไป จนกระทั่ง พอมาถึงตำแหน่งที่เหมาะแล้ว พ่อก็จัดการลงมือดำเนินการวางอวนเอาไว้เลยครับ จากนั้นพ่อก็นั่งรออยู่ในเรือ ในระหว่างที่พ่อนั่งรอเวลา ทีนี้พ่อเหมือนกับได้ยินเสียงแว่วมาตามสายลม ได้ยินเสียงคนพูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย คือได้ยินเสียงแว่วมาตามสายลม เป็นเสียงของผู้หญิง เพราะได้ยินชัดเจนเลยครับ พ่อก็หันไปมอง แล้วหันไปฟังตามเสียงที่ได้ยิน แต่หันดูรอบๆแล้วก็ไม่เห็นว่ามีใครเลย ตอนนั้นเองพ่อก็คิดว่า ตัวเองน่าจะหูแว่วไปเอง ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร นั่งรอเวลาต่อไป จนผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง ในระหว่างที่พ่อกำลังยกอวนขึ้นเก็บครับ คือถือว่าได้ปลาพอสมควรแล้ว กะว่าจะพายเรือกลับแล้วล่ะครับ ทีนี้พ่อก็ได้ยินเสียงมาอีกแล้ว เสียงแว่วมาตามสายลม พูดขึ้นว่า ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย พ่อหันไปทางต้นเสียงที่ได้ยิน แต่ปรากฏว่าหันไปมองรอบๆแล้ว ก็ไม่เจอใครเลยครับ และที่ตรงนั้นก็ไม่ได้มีชาวบ้านคนอื่นอยู่เลย พ่อก็เลยไม่ได้สนใจ รีบพายเรือกลับมาที่บ้าน ในเย็นวันนั้นก็ได้ปลามาจำนวนหนึ่ง แม่ก็เลยออกไปทำกับข้าวกินกันในค่ำนั้นเลย หลังจากทานข้าวทานปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำเข้านอนตามปกติครับ สักช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม ตามชนบท เข้านอนกันเร็วหน่อยครับ สองทุ่มก็จะปิดบ้านเงียบกันหมดแล้วครับ ทีนี้ พอกลางดึกในคืนนั้น พ่อของผมก็ฝันว่า พ่อก็พายเรือออกไปหาปลาในลำคลองแถวนั้นตามปกติ แต่ในระหว่างที่พ่อพายเรือนั้น พ่อได้ยินเสียงแว่วมาตลอดเลยนะ ได้ยินเสียงพูดขึ้นว่า ช่วยหนูด้วย ช่วยด้วย พ่อก็พยายามหาที่มาของเสียงนั้น แต่มันดังมาจากไหนและใครเป็นคนเรียก พ่อก็ไม่เห็นเลย ไม่เห็นว่ามีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลยครับ และพ่อก็พายเรือเข้าไปลึกเรื่อยๆ ปรากฏว่าทีนี้ พ่อเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนอยู่ข้างๆลำคลองอีกฝั่งหนึ่ง เธอยืนกวักมือเรียกพ่ออยู่ แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า ช่วยด้วย ตอนนั้นพ่อก็ตกใจนะว่าเธอเป็นอะไร พ่อก็เลยรีบพายเรือเข้าไปหาเธอ แต่ปรากฏว่าพอพ่อพายเรือไปเทียบท่าฝั่งที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ ปรากฏว่าเธอได้หายไปแล้ว พ่อก็เลยแปลกใจมาก จากนั้นพ่อก็สะดุ้งตื่นตกใจ ก็เป็นเวลาเช้าพอดีเลยครับ พอเช้ามานั้น พ่อก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องที่ฝันเลยครับ เพราะวันนั้นทั้งวัน พ่อมีงานรับจ้าง ไปขนอ้อยที่สวนลุงชัย ซึ่งก็เป็นลุงที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ จ้างวานให้พ่อไปขนอ้อย วันนั้นทั้งวันพ่อก็ลืมเรื่องสิ่งที่ฝันไปเสียสนิท จนกระทั่ง เมื่อพ่อเสร็จงานแล้ว พ่อก็กลับมาบ้าน และเย็นวันนั้น พ่อก็ออกไปหาปลาเหมือนเดิม พ่อก็ออกไปเวลาสักประมาณเกือบเย็นแล้วครับ ในระหว่างที่พายเรือไปนั้น พ่อไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยนะ พ่อใจจ่ออยู่กับการหาปลา พอพายเรือไปเรื่อยๆ จนพอไปถึงตำแหน่งที่พ่อได้วางอวนเมื่อวานนั้น พ่อก็เลยนึกขึ้นได้ว่าที่ตรงนี้ ที่ที่พ่อฝันเห็นเมื่อคืน แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรครับ พ่อก็ดำเนินการวางอวนของพ่อตามปกติ จนพอผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง พ่อก็กำลังที่จะยกอวนขึ้นมา แต่พอพ่อลองดึงดูแล้ว มันรู้สึกหนักมาก ตอนนั้นพ่อก็ดีใจครับ ว่าน่าจะได้ปลาตัวใหญ่ เพราะพ่อดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้นเลย น่าจะได้ปลาตัวใหญ่แน่ๆ พ่อยืนขึ้นบนเรือเพื่อที่จะใช้แรงดึง แต่ไม่ว่าพ่อจะออกแรงดึงเท่าไหร่ มันก็ดึงไม่ขึ้นเลยครับ พ่อเลยคิดว่ามันต้องติดอะไรอยู่ข้างล่างแน่ๆ น่าจะเป็นพวกกิ่งไม้ขอนไม้ พ่อก็ใช้แรงดึง คือดึงไปดึงมา เรือก็ตะแคงเกือบจะคว่ำไปเลยครับ จนพอพ่อดึงขึ้นมาได้ แต่สิ่งที่ทำให้พ่อตกใจมาก ก็คือว่า สิ่งที่พ่อได้มานั้น มันไม่ใช่ปลาตัวใหญ่ๆอย่างที่พ่อคิด แต่มันเป็นศพ มันเป็นร่างของคนที่สภาพดูไม่ค่อยได้เลย พ่อตกใจทำอะไรไม่ถูก เลยรีบโทรไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ และทำการเก็บกู้ศพขึ้น ในวันนั้นผมกลับมาจากที่ทำงานด้วย ก็เลยมาดูที่เกิดเหตุ ก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังนำศพขึ้นมาจากเรือของพ่อ สภาพของศพ มันเละและน่าสยองเอามากๆ ทางเจ้าหน้าที่ก็เก็บกู้ศพไปเรียบร้อย และทางตำรวจก็มาสอบปากคำพ่อ พ่อก็เล่าเหตุการณ์ไปตามความจริงที่พ่อไปเจอ จนในคืนนั้นก็ผ่านไป พ่อกลับมาบ้าน แต่พอตกดึกในคืนนั้น พ่อฝันอีกแล้วครับ พ่อฝันเห็นผู้หญิงคนนั้น คนที่มาร้องขอความช่วยเหลือจากพ่อ แต่คราวนี้เธอกลับพูดกับพ่อว่า ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะ โดยตอนนั้นพ่อก็ไม่รู้สาเหตุนะ ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร จนกระทั่ง พอทางตำรวจเขาสืบคดีความ ไปถึงคนในหมู่บ้านว่ามีใครได้หายตัวออกจากบ้านไปหรือเปล่า และใครที่ได้หายออกไปจากหมู่บ้านช่วงก่อนหน้านี้ไหม สืบไปสืบมาก็พบว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาสติไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ เป็นคนในหมู่บ้าน และทางครอบครัวก็ได้ไปแจ้งความกับทางตำรวจไว้เมื่อหลายวันก่อน ว่าหญิงสาวคนนี้ได้หายตัวออกไปจากบ้าน เขาเป็นผู้หญิงที่สติไม่ค่อยดี แถมมีโรคประจำตัวด้วย และไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียว มีคนคอยดูแลตลอด แต่เนื่องจากวันนั้น มีผู้ชายคนหนึ่งมาชักชวนเธอให้ออกไปเอาของ คือทำเหมือนว่าจะเอาของมาให้ เหมือนสงสารและเอาของมาให้เธอ น่าจะเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรนี่แหละครับ คนในบ้านก็เข้าใจว่าเธอน่าจะไปเอาของที่รถ แต่หลังจากนั้นมา เธอได้หายไปกับชายปริศนาคนนั้น จนกระทั่ง กลายเป็นศพที่ถูกทิ้งเอาไว้ในลำคลองนี่แหละ ที่พ่อผมไปเจอ ทางตำรวจเขาก็คาดการณ์ว่าหญิงสาวคนนี้ น่าจะถูกโดนล่อลวงมาข่มขืน แล้วฆ่าทิ้งศพในแม่น้ำ จนกระทั่งพ่อเราไปเจอศพนี่แหละครับ คือพ่อของผมนั้น แกเป็นคนที่มีเซนส์ในเรื่องพวกนี้ครับ แกมักจะได้ยิน หรือเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็นกัน เหมือนวิญญาณของหญิงสาวคนนั้น น่าจะมาสื่อสารกับพ่อนี่แหละครับ ในวันแรกที่พ่อออกไปหาปลา เธอก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่เนื่องจากวันนั้นพ่อไม่ได้เอะใจอะไร จนในวันถัดมา พ่อผมก็ได้ไปเจอศพนั่นแหละครับ ก็เหมือนเป็นการช่วยเหลือวิญญาณของคนคนหนึ่ง ได้นำไปทำพิธีตามหลักศาสนา และหลังจากเหตุการณ์นั้น ผมกับพ่อก็ได้ไปทำบุญให้เธอเหมือนกันครับ และหลังจากนั้นมาพ่อก็ไม่ได้ฝันเห็นเธออีกเลย แต่ก็มีเสียงลือจากคนที่อยู่ในหมู่บ้าน เขาก็ยังพูดถึง เวลาที่ออกไปพายเรือตามลำคลองตรงนั้น ก็มักจะได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง หรือบางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงไปในแม่น้ำ จนชาวบ้านแถวนั้นก็ผวาไปเหมือนกัน ในช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ ไม่มีใครกล้าออกไปหาปลาหรือไม่กล้าไปพายเรือแถวบริเวณนั้นเลย และนี่แหละค่ะก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้ใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ